น้ำพริกกะปิ คู่กับผักสด
เราจะตักให้
นี่ค่ะ ปลาดุกหมกสมุนไพร กับข้าวบ้านๆฝีมือย่าน้องคุณนะคะ นี่ค่ะ ถ้าใครสนใจ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ย่าน้องคุณนะคะ แล้วก็ไปชมต่อคลิปหน้าได้เลยนะคะ นี่ค่ะ น่ากินมากๆเลยนะคะ ปลาหมก ปลาดุกหมกสมุนไพรนี่จะขาดขมิ้นไม่ได้เลยนะคะ
น่ากินไหมคะ
ขมิ้นนี่ เป็นตัวที่ดับกลิ่นคาวเนาะ แล้วก็จะมีกลิ่นหอมเหลืองน่าทานนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ น่าทานไหมคะ อย่าลืม กดกระดิ่งกิ้งๆ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ อย่าลืมชมคลิปต่อไปนะคะ ด้วยวิธีการทำเนาะ ง่ายๆ บ้านๆ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ